แยะ
เนี่ย stamina ไปคนละอัน ใครอะใครยังไม่มี stamina อีกอันหนึ่ง
กูเบื่อ50แล้วเหมือนกัน
50
อ๋อกูนี่หว่าเอ้า
อับ
แซ่บ
ไม่เป็นไร
ถามใคร ไม่รู้ตัวเองก่อน
ลืมดูตัวของตัวเอง เอาปกติกูฉกนะ
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วกูฉกว่า
เออด่านนี้แล้วเจออีตัวนั้นนะ
อยู่ซึมว่ะอยู่ซึม
มีซึมอ่ะ
เออซึมแน่เจอไอ้ป้านั่นแหละ
เอ้ย
อ่า
ของดีนี่นา
ของดีนะ
เอ้ยโหหยิบแล้วโยนเลยแล้วอะ
<laughs>
เฮ้ยมีอีกตัวว่ะก็มาดิ
เอาอีกแล้ว ไม่มันแน่นรถหมดแล้วอะนะ
เอากลับไปก็ได้เอากลับไปก่อน
โอ๊ตมีปากอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
ไอ้ปากนั่นแหละ <laughs>
ไอ้เย้ย อุ้ยมาจริงเบสมาจริงมาล็อกกู อีป้า
วิ่งไปไกลเลยเพื่อน
โอเค มันช้าอยู่ไหนอ่ะแค่อยากรู้ตำแหน่งมัน
มันอยู่ไหนวะยังไม่เห็นเลย ห้องขวาเหรอ
มีนะมีนะมีไอ้ป้านะมันล็อกกูเมื่อกี้
โอ้มาแล้ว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 มันล่าแล้ว
โอเคได้ได้ได้
มองใครวะ
ไม่ตกรูอ่ะ
มันละมันหันมึงอะโอ๊ต
มันล็อกก็อยู่มันล็อก
สล็อตออกไปดิ
ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ อ๋อไอ้เหี้ยไอ้นั่นไอ้เขียวไอ้เขียว
มันทำอะไรอะ
ได้ผมสุ่มสล็อตได้เขียวฮะอะไรมันเป็นตัวปั่นสล็อต
มีเด็กด้วย
แหม เขียวได้เลือด อ้าว คนพาเพื่อนกูมันหายไปแล้ว
ไอ้ป้าไปแล้ววะ
อ๋ออยู่
ป้าไปแล้วนะ
เนี่ยได้เลือดเพิ่มแหละ
ใช่มัน ฮะเห็บเหรอ
ปั่นสล็อต
อ๋อตัวไปหัวเราะเหรอกูคิดว่าไอ้เขียวปั่นได้สีเขียวอ่ะ
ใช่ ปั่นได้สีเขียว
กูคิดว่าไอ้เขียวไอ้นั่นอ่ะไอ้ ตู้ ยูโอ
รู้ว่าแต่เยี่ยจัด
ไปขึ้นไปดูข้างบนแป๊บ
แสไปไหนเลยอันนี้แสง่ายนะเยอะ เก่ง
เนี่ยล็อกแบบอีกเอียงอ่ะ
โอเค
เออ
เฮ้ย
ร้อยโดน
ห้องนี้เช็คให้ดีของเล็กของน้อยมันจะซ่อนในเคาน์เตอร์นี่ไงอะไรวะเนี่ย
เด็ก
เด็กเงาเลย เอาอะไรสักอย่างชนมันก็ถีบไปไอ้เหี้ย
เยอะ
มันเขตบ้าง
เนี่ย นั่นไหนเอาตังค์ในปากตรงนั้นน่ะ
นี่ไงสล็อตแมน
เอ้ย
เหี้ย
มาไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย
มันยังล็อกกูอยู่มั้งมันยังมันเปลี่ยนไปหาใครอะเมื่อกี้ มันก็ล็อกกูอยู่อะ ไม่ต้องกลัวไอ้มันจะเอากู เรียบร้อยยังปัดสล็อตแล้ว
ไม่ได้ปั่นกูหรอกรอบเนี้ย
เสียงเดิน
ไอ้อะปัน
มันดูเปียกจังวะ
ระเบิดอะ
แค่ เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะโอ้ย โอ้ยสองทางเลยเหรอ
โอ้ย มันพุ่งแล้วน่ะ
มันน่ากลัวมากเลยถึงมันแบบท่านี้มันจะไม่ทำ damage มันน่ากลัวมากเลย ไอ้เหี้ยติด fear เลยอะ เล่นกันมาตั้งนานอะ มันกลมกูติด
ขึ้นท่อ
fear เลยอะ
ขึ้นท่อปลอดภัยเว้ยมันไม่ตามมาท่อหรอก
เหี้ยเด็กเงาอีก
โอ้โห
ของเต็มแล้วตอนนี้
ย้อนกลับมาห้องนี้ก่อน
เฮ้ยโอ้โหแม่ง เล่นโดด
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละจอดตรงนี้แหละ
ที่ไหนวะอ๋อ
มีอีกชิ้นหนึ่ง
ไอ้เสียงกระดูกลั่นตอนมันหันมันเหี้ยจริง
เฮ้ย เนี่ยจริง
หนีหนี
โอ้โหเดี๋ยวนะ ต้องกลับไปส่ง
แก้ววายก็มันหยิบยากไว้อะ
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะ
ที่จะให้มันไม่ลดอะ
อู้อ้าวหายไปแล้ว
อย่างน้อยแก้วก็ 4,000วะ
น้ำหายไปแล้ว ต้องไปยกกล่องนมแล้วแหละ
ได้เลย
ไปเอากลับบ้าน ฮะ เบียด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 เลยเบียด เบียด
ปลอดภัยดี
เฮ้ยอ่ะฮะ
อุ้ยเออ
เดี๋ยว แล้วมันหลบมาได้ยังไงวะ
มีพลังงานอยู่หรือเปล่า
ตัวเลยมาดิป้า
อ่ะ
โอ้เหี้ย30,000เลยนะ นะฮะถุงนี้มูลค่า30,000 บาท
หวังว่าเราเดินไปเราไม่โดนนะ
<laughs> มันล็อกโอ๊ตอยู่อะดิไอ้ป้า นั่นมันน่าจะล็อกคนเดียวจนขนาดท้ายแหละ
เหลือแค่ในห้องบาร์ปะ
ใช่
เอ๊ะ ตีป้าปะ
ไม่เจอ
ไม่เจอฮะ
อ่ะเฮียมันรอเข้าหลังแน่เลยวะ
แน่ไป
แล้วห้องบาร์ด้วยโอ้ my god
รอเลยรอเลย
กูไม่เข้าแล้วหนึ่งไงอะป้ามาล็อกกู
มาแน่ อะไรใต้บาร์เต็มเลยนะ
แต่ไม่รู้ปาดลงไปเต็มไปหมดเลย
เป็น
ข้างในมีไข่อยู่
ไอ้แก้ว หอไข่
มีรถเงี้ยน
อะไรเงี้ย แก้วน้ำนี่ทำยังไง
อุ้ยเหี้ย
โอเคหกไปละ
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไข่จะแตกแล้ว
เฮ้ย อย่านะ เออ
มันเงียบดีว่ะ
อย่าพูดงั้นสิ
ปกติด่านสามมันเดือดอยู่นะ
เจอที่รถแล้วกันกูไปละ
ฮะเดี๋ยว ไหนอ่ะ
เออ
พี่บอ แล้วไปไข่มันเหลือฟองแค่นี้วะ
กู กลัวท้อเปลือกไงจะกินไข่ต้มน่ะ
อ๋อ
อีกหนึ่งไม่ก็สองทีไอ้เหี้ยกูว่า ระเบิดอะ
ทางนี้คือทางที่ดีที่สุดใกล้สุด ปัดสล็อตมา
กูเกลียดสปิน
เอ้ยไปผิดทาง ไอ้เหี้ยมา ตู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 
เออป้าป้าป้า เตอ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 
อย่าจับไปตัวมันอะอย่าจับตัวมันอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเละ
แหลก
ฮะเดี๋ยวอ่ะกูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เอ๊ะ ลอยไปตรงนี้ได้ไงนะ
เฮ้ยกดรถเลยกดรถเลยกดรถเลย
โอ้ย โอ้ยตัวกูไหลไม่หยุดเลย
ของจริงผมมันน่าจะเอาตายคนหนึ่งก่อนแล้วถึงจะเปลี่ยน
โอเคถ้างั้นก็ได้อยู่
ใช่เพราะว่าตอนนั้นกูตายไงแล้วมันก็เปลี่ยน
<laughs> เนี่ยมันล็อกไหนโดน อยู่ไหน
สเต็งอีก
แต่ว่าเล่นกับ
โดนอะ
แล้ว
มันง่ายอยู่ถ้ามันมีห้องวิ่ง
Photon Blaster
เบสเปลี่ยนเบสเอาเลยเลือดอะ
Yes อาเซเรียล
เมื่อกี้กูมีเอ็กเอ้ย <laughs> หันมาเจอมันก็ แล้วตามไปอย่างฮา
ลองของลองของ
มันต้องมี stamina เยอะไม่ใช่เหรอวะอันนั้นนะใช่ปะ
ใช่ได้คือเต็ม ไม่น่าเยอะ
แย่
โอ้
เอ้ยบนนี้มีของปะวะ ยศใส่มีใครมี double jump วะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีกูเป็นในนี่ไง บอกขาม <coughs> ไอ้
มีไหม
ไม่มี ไม่มี แค่ลิฟต์แค่ลิฟต์ว่ะของนี้
เคลียร์
แค่ข้างหน้าเขาปิ้งอะไรกันวะ
แต่ทำไมตัวกูมันกิ้งวะไอ้เหี้ย
นี่ของว่าง
แสดงว่าลองทองแล้วเนี่ย ของว่างไงอะไรวะ
ไอ้โพชั่น
เฮีย เนี่ยสีเขียว
สี
อุ้ยเอา
ตา
มองดวงตาของฉันสิ
ว้าว เส้นเลือดเต็มเลยนะ
เคลียร์ เฮ้ย นี่มัน Holy Water ตัวแหละ
กบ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 
เฮ้ยมาช่วยยกฝั่งนี้หน่อยฮะ วิกบไปเหี้ย ไม่เห็นข้างหน้านั้นปะ นั่นน่ะอันนั้นน่ะ
เฮ้ยดากอน
Yeah it's a dark
เอาไปดูอะไรเงี้ยงอนละ
สามไหม สามจับได้ป่าวะ
จะสามไม่น่าวะน่าจะเก้าอ่ะ เราดู
ไม่ได้
กบเยอะกบเยอะ
ต้องพาโดดลง
อืม
จะได้บู อ่ะช่วยช่วยช่วย ช่วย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 
ก็พอหยิบได้อยู่
อะไร
อี อ้าว อันนี้เป็นของเลยเนี่ย
อ้าว
นั่นสิ
เดี๋ยวมา
เออ อะไรอะ
มาไหม
ไม่เป็นเลยอะโกบไปอะ
เชี่ยติดถือ
แล้วหยิบพร้อมกันสตันได้ปะวะ
มันใช้เยอะปะล่ะ ไปเลย
มึงปล่อยก็ได้
ใครอ่ะ
จริงๆ
ไอหัวมังกรเมื่อกี้ เกือบ50,000เลยเนาะ
โอ้ยโอ้โห
ฮะ ไอ้เล็กๆเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ในห้องนี้ในห้องนี้
อ๋อพี่ว่าอันนี้ อ๋อเทียนอันนี้เทียน
ใช่หัวมังกรมัน49,700อะ
ไหนวะนะ
นี่ข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยว
เอาไว้นี่เลยเอาไว้ทางจุดขายนี่เลย
อ๋อไอ้เฮียกระดูกมังกร
เอาไว้ดิ
ดาโก
ใช่
น
กระดูกหัวมังกร
กระดูกมังกรนะ
ปะ กระโปรงมังกรโอเค
เนี่ยจะได้มีไฟฉายข้างหน้า
แปลกว่ะ มันเผามันเผามันเผา
เหี้ยละ ไฟฉายปะล่ะ โอ้โห
ไฟฉายมันเผาของข้างในแตก
ใช่เหรอ
เออ
ดูที่ดวงตาของฉันสิ
ฮะ ตาอีกแล้วเหรอโหสองลูกละ แปลว่าไอ้ของชิ้นนี้เผามันได้สินะ
น่าสนใจแต่น่าจะเบา
ได้
รอ
แต่เปรียบมันน่าจะเบาแต่ตัวไม่งั้นหนัก
เฮ้ยนี่มันโอ้โหแก้วโคตรใหญ่
เวโว
นี่แหละ อะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยห้องนี้
ของว่างอะ
อ๋อมีชิ้นหนึ่ง
อะไรอะ
อะไรอะ กะโหลก
อ๋อกะโหลกนกเนี่ยแหละ
เออนั่นแหละ แล้วนี่อะไรล่ะ
อะไรวะน่ะ มีน้ำข้างในอีกวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นดิ
ไอ้น้ำมันเหนียวน้ำมันเหนียวอยู่
ถ้าขนาดก็หกแล้วเนี่ย นี่น้ำเหนียวน้ำเหนียว
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยขึ้นมาได้วะ
ไอ้มันเหมือนมันใหญ่วะไอ้เหี้ยเต่ายูนิคอร์นมันนับเป็นของใหญ่
ฟัง ว่ารถจะเต็มแล้วนะ
อ้า
น่าจะเต็มแล้ว อะ
เพลง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โหลข้างบนทำอะไรอ่ะ
มันมีคิตตันแท่งใหญ่ๆอันหนึ่งแล้วก็ลูกบาศก์ยกไม่ขึ้น
เปียก โอ้โหหนักจัด เดี๋ยวขึ้นยังไงดีกว่า
ขึ้นมาฝั่งนี้น่ะ กด Q ขึ้นไปอีกกล่องหนึ่งกด
เอา
Q ได้ไหม
ถึงเปล่าวะถึงแหละ โอเคไม่ถึงละ
เดี๋ยวกูยกขึ้นไปก่อน
โอ้ สวย โอ้ โหมันหนักจริงเลยดิเฮ้ยใครวะ
ลองปล่อยดิน่าจะ smooth ป่ะ
ปุ๊บ
อ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
ถ้ากูปล่อยน่าจะร่วงเลยอะ เออ โอเคฮะ
อ่ะ เอามา
ฮะฮะ
โดนประตู
อันโอ้โหแล้วยกยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวยังสำรวจไม่เสร็จเลยอะ
เล่นไปเย็นอีกแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย โอเค ไม่น่าเข้าไปอีกได้
โอ้จมไป
แรงแรงแหละตัวเลย มองมาที่ตา มองเข้าไปในตา
ฉันจะไม่พลาดมันอีกครั้งหนึ่ง
มองเข้าไปในตาอะไร
อะไรวะนะ
รับหน่อยครับ
ตั้นแป๊บนึงกูถือกระทายอยู่ย้อนไป
อ๋อ อ้าว อ้าว
เอ๊ะ
นี่ตั้นอะไรล่ะเนี่ย
นี่เอฟเฟกต์
เนี่ยใส่รถไหมล่ะ
แล้วไม่วางที่รถเหรอ
ใส่ได้เหรอ
มันก็เบียดไปไอ้เหี้ย จัดอยู่เอาไอ้มงกูแล้ว
โอเค ไปน่าจะต้องไปส่งจุดแรกก่อนแล้วอะของเต็มรถแล้ว
ไป
ไปอันนั้นคืออาวุธป่ะ ใช่เลยเฮ้ย
อาวุธ
เออช่างแม่ง
เท่าไหร่วะแล้ว
3,000
โอเค
ยังไม่มีหมอนเกิดเลยปะ นอกจากกบ
ดีละเป็ดมีเป็ดว่ะ แล้วมีถังเป็ดนี่
อ้าว
แต่จริงด่านนี้ไม่ต้องใช้ถังเป็ดก็ได้ปะ
ใช่ข้ามมันได้ แต่มันตามมึงอยู่
มันอยู่หน้ามึงขวางรถอยู่
ระวังมาโดนไฟนะเว้ย
เออว่ะ
เราได้ถังเป็ดแล้วเหรอไอ้เหี้ย
อยู่นี่ เราจะฆ่ามัน
โอ้ย เนี่ยเอาคุมมันไปเลยก็ได้ดีแล้วอะ
ร้อยไม่ตาย
เสียงแจ๋ว
นะ
เอา
อ่ะ
ไม่รวมเฉยอะ
มันกิ้งออกมาดิ ทำไมถุงมันเล็กจังวะ
ได้ตังค์ถุงหน่อย
4,000ฮะ
มันเหลือไงมันตัดไงไอ้เหี้ย
อ๋อ
มันเอาไอ้ตังหมื่นกว่าเข้าไปแล้วหาทอนมาให้เรา
ตัด เพื่อทอนไว้4,000เนี่ยถุงหน่อย ไว้ไปจุดสาม ไปจุดสามกัน
อุ้ยเฉียเอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เฮ้ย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 
เสียงอะไรวะ ไอหัวไอหัว
พ่อข้าแม่ง
เป็ดถอย
โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้อะไรอ่ะฮะ
เราเอาของรถนี้ไปวางอะ
ได้เลย
ใหญ่ก็ใหญ่ถูกก็ถูกเลย
เจ็บเหลือเกิน
โอเค
มาช่วยแล้ว
หนักๆเลยเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวหลัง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 ถอยไปกันไปกัน
กูไปฆ่ามันเองเพื่อน โดนกู มันเข้าห้องขวาไปโอ๊ต
อืม
มันยกไม่ขึ้นอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
อันนี้ก็ได้มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ย เอ้ย
อย่าทำเพื่อนกู ดีครับ พยายามดีนะโอ๊ต
มันไม่เข้า
โอเค ผมละ
เอ๊ะ
อืม
กลมมันกิ้งไงดิ
อืม
ไปใส่เลย
อ่ะ ติดอะไรวะ อ๋อ
เยอะอยู่อะ
ไม่รถมันขยับวะ
แม่งเลื่อนเองรถแม่ง รถ
อืม
กบเกิดกบเกิด
โอเค เอารถแอบก่อนแล้วกัน
เอ๊ะ
ไปเลย
อ่ะ
อ้าว โอ้โห ปุ๊บสวย
สวย
นั่นแหละ
เนี่ยเริ่มเดี๋ยวเริ่มนิ่งเนี่ยไม่ตกตายแล้ว
ยกยังไงดีวะ
ผมถอนเนี่ยเออ
โอเครู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวเอารถเข้าไปก่อนเลยก็ได้
เอาได้ได้
แบบนะขอมุมดีๆ
เฮ้ย
โอ้
โว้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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ได้อยู่
เหี้ยโคตรแพง
อยู่ดีก็รวยขึ้นมา
จริง แล้วตาใครเขาปิดอยู่กลาง
รู้รู้รู้
กบแคมป์เกิดว่ะ
เฮ้ยหลับตาเดินเลย
เอออะไรเลย
เหี้ย
มันไฟเป็ดมันไฟเป็ด
กดแล้ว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 
เชี่ยแล้ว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 เป็ดมาเป็ดมามาไหนวะ
เอา
อ่ะแล้วเป็ดมันไม่
อย่าเพิ่งกูว่าอย่าเดินไปดูดีกว่าเดี๋ยวมันมา
ไอ้เหี้ยไฟโดนเป็ดยังวิ่ง แล้วกดชิปไม่ได้ต้องกระโดดกันทีนึงเงี้ย วิ่งไม่ได้ในพุ่มไม่กระโดดกัน
มันไม่เปลี่ยนร่างหรอมันไม่มีเสียงอ่ะ
ใช่ไม่เปลี่ยนร่างรีชาร์จ
เฮ้ยนี่ไงชาโดน
เอามาก่อนเลย
มาไหมไอ้เหี้ยไม่มีของ
เออดิ
เอามาก่อน
โอเค
stamina
เออ ทมอะไรดินนี่อ่ะ
โบแซป โบแซปนี่ทำ damage ป่าวะ
ไม่ทำ damage ทำให้แค่ stun นะทำให้มันล้มลงไปนอนอ่ะได้นะเหี้ยจริงแล้ว
อ๋อ มันเอาไปสตันได้เออ
แต่ฝุ่นเยอะด้วย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูว่าไม่ใช่ดู
<coughs> ไม่ได้เอาไว้ฆ่าแต่เอาไว้แบบให้มึงหยุดไล่กูสักทีประมาณนั้นนะ
ฮะ มันไม่อยากให้กูซื้อกูวางปุ๊บมันเด้งออก
เออ
stamina เพิ่มอีกกล่องแล้วกัน
โอ้ยเอา
เอาฮะ
ขอระยะแล้วกัน
กูสอยใครวะเมื่อกี้